จะเล่น ซ่อนหากันในห้างค่ะ
กลุ่มละสอง
เด็กๆ4คนจะเป็นคนซ่อนค่ะ
Solid Senior Buck นะครับ ทั้งหมด 21 ตัวนะครับ
ไปวิชุบกันค่ะ
อะไรวะ
จับคู่ซ่อนค่ะอ้าว นับได้เลยค่ะ แต่คู่นี้ หลับตานะ
นี่ไง
นับ1 ถึง 10จะไปหาแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ก็เนี่ย
อันนี้ป๊าป๊าจะเป็นคนหานะคะ หาตามหาเด็กๆ4คนค่ะ อ่ะ เริ่มได้
ว่าอะไรเราถึง
<laughs>
ให้หาคืออะไรให้รีบหาตรงนั้นตื่นขึ้นมา
กินน้ำก่อนค่ะ จะไปตามหาเด็กๆ <laughs> ค่ะ นี่คืออะไร ค่ะ พร้อมแล้วนะ
ตอนเย็นกินไหนอ่ะ
กินที่นี่นะคะ ไปหาเด็กๆกันค่ะ
รู้อยู่แถวนี้ปะ
ดูอยู่เด้อยู่ตรงไหน ไม่อยู่ ให้ป๊าป๊าเป็นคนหานะคะ เด็ก4คน
ไม่มี แต่
ไปดูซิ
มันพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างไม่น่าซ่อนไกลขนาดนี้หรอก
จริง เด็กเขาซ่อนเก่งอยู่นะ ป๊าป๊าลองไปดูซิ จะหาเจอไหมเนาะ
เอา ตั้งกฎไว้ว่าห้ามถ้าซ่อนแล้วห้ามขยับไปไหนไง อ้าวเจอก่อนเลย
อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
ต้มชาต้มขิงเออ
ใครเจอใคร เจอน้ำขิง
รู้ว่ามีแอบตรงไหน
<laughs> เจอน้ำชาค่ะ เราช่วยกันหาเพื่อนอีก2คนนะ เราไปดูกันนะ ช่วยหา2คนนะคะ อ้าว เจอไหม เจอไหม
พี่แรกพี่อยู่ตรงนี้
เอ้า
หายไปไหนอ่ะ
เอานั้น
ไอ้มี่โกงกัดติกา
ไปแล้ว โดนแล้ว หาเด้ เฮอร์มี่กับเอวา
นี่
เดี๋ยวเรากำลังสม
ฟ้าเห็นแล้วอยู่ตรงบันไดแต่ทำเป็นเดินมองผ่านนะทำเป็นเดินผ่านนะ
<laughs> เราช่วยกันหา เล่นเกมตาม ซ่อนแอบกันค่ะ สามคน ป๊าป๊านำทีมนะคะ เอ้ย อยู่ไหนกันน่ะ หาไม่เจอแต่อยู่ไหนกันน่ะ แต่ เจอแล้วค่ะ สองคนนี้ ซึ่งป๊าป๊ายังมองไม่เห็น พวกเราหลบดีๆนะ ป๊าป๊ายังมองไม่เห็น เรายังไม่บอกนะคะ ป๊าป๊าเจอกันยัง
เอ้าเจอแล้วนี่เจอนี่เหรอเจอนี่
น้ำขิงเจอยัง อ้าวเจอกันแล้วเหรอ
เจอนี่
ผิดกติกา
อ้าว
<laughs> เจอกันแล้ว
ถ้าซ่อนแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วเฮอร์มี่หาย
นี่ผิดกติกามีกติกานี่ไม่ขยับ
ไหนแล้วเฮอร์มี่หายไปไหน
ทีแรกนี่ในวันซ่อนอยู่ตรงนี้
ป๊าป๊าตามเฮอร์มี่ดูซิอยู่ตรงไหนคะน้องเฮอร์มี่ เหลือคนเดียวค่ะเราช่วยกันตามแล้วหาเฮอร์มี่กันนะคะ
นี่ผิดกติกาเขาบอกว่าห้ามขยับซ่อนแล้วห้ามขยับ
อ้าว <laughs> ซ่อนแล้วห้ามขยับกันค่ะ
ทีแรกมี่มันซ่อนตรงนี้
ที่จริงมี่ซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ๆก็หายไปน้ำขิงบอกแล้วก็ไปอยู่ตรงนู้นค่ะน้องน้ำขิงบอกไว้ค่ะ
มีกล่องกติกา
ไม่มีกติกา โอ้ตอนนี้เรากำลังตามหาอยู่ยังหากันไม่เจอค่ะ
บอกกติกา
อยู่ไหนนะเราจะเจอไหมอะ
เกมนี้ ไปกินข้าวที่ไหนก๋วยเตี๋ยวไหม
กินที่ห้างกันเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ได้เลย
ที่มีชอบอ่ะ
ได้ค่ะ
20
20 บาทเล่นเสร็จบอกจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแต่เรายังไม่เจอค่ะน้ำขิงตามไปค่ะ
ถ้าตายน่ารักอยากซื้อไปเลี้ยงอ่ะ
นี่น้องก็แต่น้ำขิงนะไปดูสิ อ้าว ป๊าป๊าเจอยังเจอ
ว่าอะไร
อ้าวเจอแล้วค่ะอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำฟองไม่ใช่เหรอ
เป็นไงเหนื่อยไหมคะ
ออกนอกเขตด้วยผิดกติกาออกนอกเขต
ไม่ออกไม่ออก
ฮะพี่ใครผิดกติกาเอานอกเขต
นี่ไงก็รอบนี้ไง
อยู่กันครบแล้วค่ะ4 คนนี้ค่ะ จบเกมค่ะ